สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอิงในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ครูอิงได้โอกาสนะคะ มาเยี่ยมคอกควายของไอสามนะคะ อยู่ที่บ้านหนองไห้ตำบลหนองไห้อำเภอวาปี จังหวัดมหาสารคามนะคะ อ้ายทรายเรามีควายนะคะ ที่เป็นลูกคอกเพิ่นอยู่โคมหนึ่งนะคะ โคมนี่นะคะ แม่เล่าเนี่ยท้องพร้อมนะคะท้องเบิ่มพันล้านได้5 เดือน ตัวแม่เล่าเนี่ยนะคะ สูง140บวกนะคะ ลักษณะของแม่นะคะเท่าที่อิงเบิ่งก็เป็นควายที่ลำยาวดีอยู่ค่ะนะคะ กีบเท้าหน้านี่ก็ใหญ่ดีค่ะ ส่วนกีบเท้าหลังนี่นะคะ ก็คือเล็บเท้าหลังนี่นะคะก็ต้องไปแต่งในจักหน่อย ส่วนหางก็คือเขาหางดีเขาถ่ายดีอยู่ค่ะนะคะลำคิงยาว นะคะก็หลังเป เพียงแต่ว่าต้องไปเพิ่มนะคะ ความสมบูรณ์อีกแหน่จักหน่อยมื้อนี้ครูอิงถ่ายอยู่ใน คอกเด้อค่ะ เพราะว่าข้างนอกนี่ฝนตกแห้งค่ะถ่ายให้เบิ่งนะคะ เขาถ่ายเขาหางดีนี่ค่ะนี่ ถ่ายเราดีนะคะ เงาหางดีหลังก็ใส่ได้อยู่ค่ะก็เพิ่มความสมบูรณ์อีกจักหน่อย ตอนนี้เราท้องใน5 เดือนเด้อค่ะนะคะ แต่ท้องนี่เพิ่นตรวจแบบล้วงเด้อค่ะไผสนใจก็ จังเอาหมอมาซาวเบิ่งนำเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิเปิดเด้อค่ะโคมนี่นะคะเทิงแม่เทิงลูกแล้วก็ลูกในท้องนะคะ ส่วนโตลูกเพิ่นนี่นะคะ เป็นลูกของเจ้าโชควาปีนะคะ ซึ่งโชควาปีนี่เป็นสายเพชรอุดรนะคะ ลูกสาวเพิ่นชื่อน้องน้ำหวานนะคะ ส่วนแม่เพิ่นชื่อแม่คำคูณนะคะ ลูกสาวเนี่ยนะคะ ได้8 เดือนนะคะ สูง120บวกนะคะ โตตนดีนะคะ ตามสไตล์ของเพชรอุดรค่ะนะคะ อันตันดีครูอิงเบิ่งกันหนางาม หมอหัวโหนกนูนดีนะคะลำโตกับกลมนะคะหลังเกิง นะคะ เบิ่งแม่เล่ากับหูค่ะ เพราะว่าแม่เล่ากับขั้นแข็งดีค่ะนะคะหน้าเขาก็เปิดค่ะ เปิดตามสไตล์ควายสายอีสานบ้านเฮาเนาะนะคะ ควายนะเขาเปิดนะคะกะ ดูดีนะคะ มันจะเฮ็ดให้ควายสง่าเบิ่งค่ะ เบิ่งลูกเราค่ะเนี่ยน่ารักค่ะ หัวหมอยาวดีนะคะ อันตันดีนะคะ เขาหางดี หางเปหางเขาเอิ้นว่าหางแหย่ค่ะนะคะ ลำเกิงค่ะลำโตยาว นะคะ ขนนี่เหลืองเหลืองจนแดง นะคะ ซึ่งแม่เพิ่นก็คือเป็นสายกรมปศุสัตว์เด้อค่ะนะคะ ลูกสาวนี่นะคะ8 เดือนสูง120บวกนะคะ เป็นลูกของนำโชควาปีหลานเพชรอุดร ส่วนในท้องของแม่เพิ่นเนี่ยนะคะท้องเบิ่มพันล้านค่ะ5 เดือนนะคะ แต่เป็นลักษณะของการล่วงซ่าล่วงเบิงนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ โคมนี้เพิ่นเปิดไว้200คะแนนต่อรองได้เด้อค่ะ เดี๋ยวครูอิงสิทิมเบอร์โทรไว้นะคะ ในคลิปนำนะคะกะโทรหาอ้ายเราได้นะคะอ้ายสามเด้อนะคะ เดี๋ยวครูอิงถิ่มเบอร์โทรเราไว้ให้เนาะนะคะ นี่เบิ่งหน้าค่ะ เบิ่งหน้าแม่เราค่ะหน้าเขาเปิดงามค่ะ ตาใหญ่ตาโลนะคะ <laughs> ตาใหญ่ตาโลปากใหญ่กินเก่งค่ะ จีบหน้ากะดีค่ะ เล็บหน้าดีนะคะ เขาถ่ายเขาหางดี หางผัวยาวงามค่ะ แม่นี่เพิ่นเปิดไว้นะคะ200คะแนนนะคะ200คะแนนนะคะใครสนใจสิเอาไปเลี้ยงนะคะ ครูอิงว่าโคมนี่นะคะ3หัวใจ พอเลี้ยงค่ะ เพราะว่าลูกเล่าตัวตนดีค่ะ ลูกตัวแม่พร้อมนะคะ เบิ่งหน้าตาสวยหน้าเขาเปิดนะคะน่ารักค่ะน่ารักนะคะไผที่กำลังหานะคะ แม่พันธุ์หรือแม่โคมลูกแม่นะคะ จะไปเลี้ยงนะคะก็ติดต่อหาอ้ายสามได้เด้อค่ะ เดี๋ยวครูอิงถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ